สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สถิติหวยวันพฤหัสบดี เลขเจ็ดมาแรง ออกซ้ำหลายรอบ สถิติหวยออกวันพฤหัสบดีย้อนหลัง ยี่สิบ งวด พบเลขเจ็ดมาแรง เคยออกซ้ำหลายรอบ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก โดยหลังสิ้นสุดการประกาศผลรางวัลปรากฏว่ามีผู้ถูกรางวัลจำนวนมาก ซึ่งต่อไปจะเป็นการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดี วันนี้ทีมงานจะพาส่องสถิติหวยออกวันพฤหัสบดีย้อนหลัง ยี่สิบ งวดดังนี้ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง สามเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า เลขหน้า สาม ตัว เจ็ดแปดหก หนึ่งเจ็ดศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว สี่สองหนึ่ง สี่ศูนย์เก้า เลขท้าย สอง ตัว ศูนย์แปด วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก เก้าสองเก้า สามสามสอง เลขท้าย สอง ตัว แปดสาม เลขหน้า สาม ตัว สองเก้าแปด เจ็ดสองห้า เลขท้าย สาม ตัว สองหนึ่งศูนย์ หกศูนย์สี่ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด เลขท้าย สอง ตัว เก้าสอง เลขหน้า สาม ตัว สองแปดห้า ห้าสี่เก้า เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งศูนย์หก สองสองแปด วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด เลขท้าย สอง ตัว ห้าเจ็ด เลขหน้า สาม ตัว ศูนย์แปดห้า หกสี่สี่ เลขท้าย สาม ตัว ห้าเก้าสอง แปดหนึ่งหก วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด เลขท้าย สอง ตัว สามหก เลขหน้า สาม ตัว ห้าเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้า เลขท้าย สาม ตัว สี่หนึ่งเก้า ห้าสี่เจ็ด วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้า เลขท้าย สอง ตัว เก้าศูนย์ เลขหน้า สาม ตัว หกศูนย์เก้า แปดหนึ่งเจ็ด เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด สามเจ็ดเก้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด เลขท้าย สอง ตัว สองเก้า เลขหน้า สาม ตัว ศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดเก้าสี่ เลขท้าย สาม ตัว สี่หนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่ง วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ เลขท้าย สอง ตัว ศูนย์ห้า เลขหน้า สาม ตัว สองแปดสาม เจ็ดห้าห้า เลขท้าย สาม ตัว สามเก้าสาม ห้าเจ็ดเจ็ด วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม เลขท้าย สอง ตัว ห้าเก้า เลขหน้า สาม ตัว ห้าเก้าสี่ เจ็ดห้าเจ็ด เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งหนึ่งศูนย์ ห้าเก้าห้า วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก แปดเจ็ดสาม สองแปดหก เลขท้าย สอง ตัว ห้าสาม เลขหน้า สาม ตัว ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสามสาม เลขท้าย สาม ตัว สี่เก้าสี่ หกแปดสอง วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสอง รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออก สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หก เลขท้ายสองตัวห้าแปด เลขหน้าสามตัวหนึ่งสามห้าเก้าแปดสาม เลขท้ายสามตัวห้าหกสองเจ็ดเก้าห้า วันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสองรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าหกสองห้าสองหก เลขท้ายสองตัวเจ็ดหนึ่งเลขหน้าสามตัวหกหกเก้าเก้าสี่เก้าเลขท้ายสามตัวศูนย์หนึ่งแปดแปดสองแปดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสองรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์หกหนึ่งสามสองสี่เลขท้ายสองตัวสองห้าเลขหน้าสามตัวศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกเลขท้ายสามตัวสามเจ็ดสี่หกเก้าเก้าวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกสองรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวหกห้าเลขหน้าสามตัวสองศูนย์หกสี่หนึ่งสองเลขท้ายสามตัวหนึ่งสองเจ็ดหกหกศูนย์ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าแปดเลขหน้าสามตัวสามแปดสี่ห้าเจ็ดหกเลขท้ายสามตัวศูนย์สี่หกห้าศูนย์เก้าวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกห้าแปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขท้ายสองตัวหนึ่งศูนย์เลขหน้าสามตัวสามสี่ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เลขท้ายสามตัวห้าเก้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์สองหกแปดห้าสามเลขท้ายสองตัวสามหนึ่งเลขหน้าสามตัวหนึ่งศูนย์หกเก้าสี่เจ็ดเลขท้ายสามตัวหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งเก้า วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกสองเก้าสองสามเก้าหนึ่งเลขท้ายสองตัวเก้าแปดเลขหน้าสามตัวแปดสามหนึ่งเก้าหกหนึ่งเลขท้ายสามตัวสี่เจ็ดเจ็ดหกสองแปดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกศูนย์รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์ห้าสามสามหกศูนย์เลขท้ายสองตัวหกหนึ่งเลขหน้าสามตัวหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแปดเลขท้ายสามตัวห้าแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกศูนย์รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกสองเจ็ดสามแปดหกสามเลขท้ายสองตัวเก้าสองเลขหน้าสามตัวสามสองสี่เก้าหนึ่งแปดเลขท้ายสามตัวหกเก้าสี่เก้าสี่หนึ่งขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ